รู้ไหมคะว่าเลสิกเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อไหร่ ปัจจุบันเนี่ยวิธีการผ่าตัดแก้ไขสายตาเนี่ยก็มีตั้งแต่ PRK LASIK Femto LASIK ReLEx จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิวัฒนาการของมันเริ่มตั้งแต่ PRK เกิดขึ้นครั้งแรกในปี 1987 วิธีก็คือลอกผิวกระจกตาออกก่อนแล้วยิงเลเซอร์เนี่ยเข้าไปเจียกระจกตาหลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอให้ผิวกระจกตาเนี่ยปิดเองก็เลยทำให้เคืองปวดเนี่ยพอสมควรอยู่ประมาณ 1 สัปดาห์แต่วิธีนี้มันมีข้อดีก็คือว่าในคนที่กระจกตาบางมากเนี่ยยังพอทำ PRK ได้และด้วยความที่มันปลอดภัยเนี่ยวิธีนี้ก็เลยยังมีใช้มาถึงปัจจุบันและที่สำคัญวิธีนี้เนี่ยราคาต่ำสุดกว่าวิธีอื่นด้วยค่ะต่อมาในปี 1990 เลสิกเริ่มเข้ามาแล้วมันปังเพราะอะไรเฮ้ยมันไม่ต้องลอกผิวกระจกตาออกแล้วเราใช้ใบมีดมาเปิดกระจกตาชั้นนอกออกเป็นฝากระป๋องแบบนี้แล้วเราก็ยิงเลเซอร์เข้าไปยิงเสร็จแล้วก็ปิดกลับไปที่เดิมมันไม่เคืองตาแบบ PRK แล้วแถมหลังทำเนี่ยก็มองเห็นชัดขึ้นทันทีด้วยวิธีนี้ในสมัยนั้นเนี่ยเลยเป็นที่แบบบูมมากนิยมกันมากเลยต่อมาในปี 2000 แทนที่เราจะใช้ใบมีดในการเปิดฝากระจกตาเราใช้เฟมโตเลเซอร์เปิดแทนซึ่งทำให้มันแม่นยำกว่าแล้วก็เกิดผลข้างเคียงเนี่ยน้อยกว่าด้วยในบางคนที่กระจกตาบางและทำเลสิกไม่ได้เนี่ยก็ยังทำวิธีเฟมโตเลสิกได้ด้วยตอนนั้น 20 ปีก่อนเนี่ยเฟมโตเลสิกเนี่ยเป็นดาวรุ่งมาแรงเลยแต่เป็นพระเอกได้อยู่แค่ 10 ปี ปี 2011 เนี่ย ReLEx SMILE ทำให้เราไม่ต้องเปิดแผลกระจกตาอีกแล้ว จะใช้เลเซอร์ยิงประมาณ 20-30 วินาที แล้วก็จะคีบเอาแผ่นกระจกตาส่วนเกินออกมาผ่านแผล 3 มิลลิเมตร หายเร็วมาก ตาแห้งน้อยกว่าวิธีเดิมๆที่ผ่านมาเลย เพราะว่าเราไม่ได้ไปรบกวนเส้นประสาทกระจกตา ประหยัดน้ำตาเทียมได้พอสมควรเลยค่ะ ReLEx SMILE ออกมานานแล้ว ล่าสุดเมื่อปีที่แล้วปี 2024 ReLEx SMILE Pro จากการที่ต้องยิงเลเซอร์เนี่ย 20-30 วินาที ตอนนี้เหลือเวลาแค่ 8 วินาทีเท่านั้น มันรวดเร็วมากแล้วก็แม่นยำกว่า ใครที่กลัวว่าจะจ้องมองเลเซอร์นิ่งๆได้ไม่นานเนี่ยวิธีนี้ได้แน่นอนแค่ 8 วินาที ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีที่ใหม่ล่าสุดแพงที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนเสมอไป หากใครสนใจวิธีไหน หรือว่าเคยทำวิธีไหนมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ หากใครชอบคลิปความรู้แบบนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ